ค่ะ
อ่อนอีกแล้ว
ใช่ค่ะ น้องน้ำมนต์นะคะเล่น อันนี้เขาเรียกอะไรคะหนู
โรลเลอร์เบลดค่ะ
โอ้
น้ำมนต์โชว์เดี่ยวนะครับงานนี้
โอ้
คืออะไร
เอ็ดเป็นเห็นเนาะค่ะเนาะไม่ง่ายสิเอ็ดไม่เป็นเลยล่ะ
ไฟตัวนี้เอาไว้ตอนกลางคืน ถ้าแต่เคยขับอยู่ ตอนนั้นยังไม่โกรธกันเลยตอนนั้นน้องชมพู่ดี ก็ตั้งแต่ขับมากับแล้วก็อุ้มอะไรน้องชมพู่หรือเปล่าเนี่ยอุ้มมาเลย
เหรอ
ก็ขับมาเอาของตั้งแต่มาพาเล่นเลย หนูก็เลยขอให้แม่ซื้อ
นั่นลูก ลูกชายนักแต่ไงน้องอะไรนะ
ชายนาแต่น้องอะไรนะ
ที่ขอนแก่นนะ
อืม แล้วอุ้มมาแล้วขับมาเลย ตรงทาง
อ้าวเวลาถอยหลังมันก็ถอยเองบอก
ถอยหลังได้เหรอสั่งได้
ทำไมมันสั่งได้ถอยหลังอะลูก
โอนหลังไงเอ็นหลังลงไป
ไม่เอาส้นเท้า
อ๋อจิกวายใช่ไหมโอ้นิกกี้ก็มาเล่นด้วยแล้วนี่
ส้นเท้าลงไป
เท้าอันข้างในก็นอนนี้
น้องน้ำมนต์เล่น
นั่งได้ด้วย
โอ้ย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 
เอาเสื้อไว้
ระวังหน่อยเด้อลูกเด้อ
เดี๋ยวก็ติดเดี๋ยวก็ติดปิ้นเหมือนบอกว่า
ถอยหลังห้ามถอยแรง
ห้ามถอยแรง
ไม่ใช่มนูเมื่อกี้
นิก
ห้ามถอยแรง
เฮ้ยไปดำมาทั้งเลยเด้อ
คนที่ทรงตัวได้อยู่มีอยู่สองคนคือไอเดียกับนาย คนอื่นเกิดตีลังกากันหมดเลย
ของตัวเองนี่พังหมดแล้วแต่ของพี่โอมมันได้ทะนุถนอมมากเห็นไหมเนี่ยพี่โอมเขาไม่ค่อย ไม่ของ
โอ้นั่งก็ได้นะคะน้ำมนต์
นั่งก็ได้
เก่งมาก
นั่งขับก็ได้เหรอ
นั่งขับก็ได้นะคะ สุดยอด โอ้ยนิกกี้ก็มากวนนะคะนี่
ก็
หมุนได้อีกเออโชว์ใหญ่เลย
เป็นนะคะเป็นเก่งมากเลย
นี่คือ
ก็งงว่ามันหมุนได้ไง
บาท
อันนี้ เอฟ ซี คนไหนเนาะสั่งมาให้อะไร
มีของเล่นใหม่
เอามาให้
ผมกับผมว่าคืออย่างนะครับผม
นะตอนนั้นแม่ไม่อยู่ใช่ไหม
เอฟ ซี อเมริกาครับแต่ผมจำได้
อืม เอฟ ซี อเมริกา
สองอัน
แต่จำชื่อไม่ได้
นู้นน่ะมันเล่นไปสามเดือน
หักครึ่งมาแล้ว
มากิ้งล้อเนี่ยเขาเล่นมาอย่าง
ของพี่โอม
พี่โอมมาเล่นของน้องน้ำมนต์หักไปแล้ว
เขาเล่นมาอย่างมากิ้งล้อ
พี่โอม
โรลเลอร์เบด
ก็เลยกลายเป็นของน้ำมนต์
โรลเลอร์เบดโรลเลอร์เบด
ก็เล่นคนเดียว
โลโลเบดบ่คะ
มันหลายคนเล่นมันจะ
แม่ย่ายซื้อมีจักละเบอร์
ไม่ได้ เลิกเล่นก็เก็บไว้
มันเป็นลงคลิปนี่จะละวันนั่นเลยล่ะ ของเล่นใหม่
แต่ไม่เป็นไรเพราะเขาก็มีของเขาอยู่แล้วของผู้ทานก็มีอยู่แล้ว
อ๋อ
ไอเดียก็มีเขาก็มี
โอ้โห ยืนแล้วนะคะ
เอาละค่ะท่าจะแล้วข้ามแล้วไป ไปเก็บนะเก็บดีๆนะ
เอาเดินหน้าเลยลูก โอ้ สุดยอด สุดยอด
เดินไม่เดิน
เหมือนอะไรเอาเนี่ย
เดินก็จะไม่เดินนะเก็บไปเรื่อย
น่ารักเนาะ
น่ารักมาก
หนักไหมน่ะ ยกได้ไหมคนเดียว
ค่ะ คลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ
น้อง
น้องภูฐานก็จะมีแล้วนะน้องภูฐานเนาะ
พ่อลูกนะคะ คุยกันแบบน่ารักมากเลยค่ะ
แต่สกูตเตอร์ก็พอแล้ว
เห็นไปไหน
ไม่ทราบเหมือนกันลุง
พรุ่งนี้ก็จะขับยัง
ไม่อะไรแล้วค่ะไม่หรอกเขาไปอัดคลิปกันอยู่ที่อะไรนะ
ไม่มีป้าอยู่สามแยกไม่เห็นมีเลยให้ไปทานกาแฟหน่อยนะหาหาไฟไฟอ่ะ
หาไวไฟเขาหาไฟไฟ
ไปเก็บขายกล้องให้พี่เหน่งให้อ่ะ
นิกกี้บอก นิกกี้ก็ไม่รู้เปียกมาแต่ไหนดิ
ก็ไม่ต้องเดิน
ดูนะคะเจ้านิกดูนะคะเจ้านิกนะคะคุณเสืออ้าวไม่ได้กลับกับไอ้ชายสมอนบอก
ยังครับ
คุณสมอนก็ไม่ได้มือบอก
ได้สมองกลับแล้วเมื่อวานครับ
โอ้นิกกี้หมุนเถอะเจ้า
เปียกมาลอกมาแลก
เปียกเลยค่ะเปียกแฉะไปอาบน้ำมาแล้วนะคะนี่ มาอีแล้วบอกเฮ้ยเอ้าเอ็ดดี้ดูสะ เดี๋ยวแม่ผู้ใหญ่จะถ่ายอีกได้ว่าจะลงก็ยัง
ป้าแตนเห็นดอกไม้ใหม่นะคะ ดอกดาวเรืองมีมาเพิ่มค่ะ ไทยเป็นนอกเด้อเอามาให้
โอ้นิกกี้ไม่มีของเล่นใหม่ด้วย
โอ้นิกกี้สงสัย
อ๋อเขาชอบเขาชอบดิ เห็นมันมีงับยิบงับดิ อ้าวน่ารักแท้
หยอกไม่เท่าไหร่อะดู
กี้สงสัย
ด้วยแล้วมั้งเนี่ยฮะ
นิกกี้โอ้ยมาทำไม โอ้ย
จะเห็นพี่อมขับอยู่
เอ็งพี่อมขับอยู่
แต่พี่อมไม่ยอม
พี่อมกลัวกล้อง
ไม่
พี่อมกลัวกล้อง
พี่อมไม่เคยขับ
ไม่ให้ขับ อ่ะป๊าบิ๊กมาเปิดประตูให้แล้ว
เข้าบ้านแล้วนะคะ
พอแล้วนะคะ คลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ